ปีศาจเสือดาว มีชื่อในภาษาจีนกลางว่า หนานซานต้าหวัง มีฤทธิ์สามารถพ่นหมอกควันออกมาดักผู้คนได้ ครั้นคณะตี้เดินทางรอนแรมมาถึง ก็ต่างได้ยินเสียงลมพัดอู้ มองไปบนยอดเขาก็เห็นเป็นหมอกคลุมอยู่ร่ำไร หงอคงแทบไม่ต้องสืบก็ทราบได้ในทันทีเลยครับว่าถึงเขตปีศาจอีกแล้วจ้า จึงสั่งให้ตือโป๊ยไก่ไปลองชิมลางดูก่อน ซึ่งก็แน่นอนล่ะครับว่าแพ้ร้อนถึงหงอคงต้องลงมาช่วยตามระเบียบ ปีศาจเสือดาวจึงคิดอุบายใหม่ ให้พวกกีกี้สามตนแปลงกายเป็นปีศาจเสือดาว หลอกล่อหงอคง โป๊ยก่ายและซัวเจ๋งออกจากเกม เปิดโอกาสให้หนานซานต้าหวังยื่นมือลงมาจากอากาศ ตะครุบรวบตัวพระถังซัมจั๋งไปได้
เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะฮะ
พระถังซัมจั๋งถูกมัดไว้กับโคนไม้ ร่วมกับชายตัดฟืนคนหนึ่งที่ถูกปีศาจจับมา พระถังก็เอาแต่ร้องไห้แงแง ชายตัดฟืนก็เอาแต่คร่ำครวญ
คิดถึงแม่ขึ้นมา น้ำตามันก็
ฝ่ายหงอคง โป๊ยก่าย ซัวเจ๋ง เมื่อรู้ว่าเสียกลปีศาจก็ตามมาจนพบกับถ้ำปีศาจจึงปักหลักชุมนุมกันอยู่หน้าถ้ำ เมื่อปีศาจเสือดาวทราบ จึงให้กีกี้เอาหัวพระถังซัมจั๋งที่ถูกตัดคอโยนไปให้คณะม็อบดู ครั้นเห็นหัวของอาจารย์ ทั้งสามก็ร้องคร่ำครวญถึงขนาดเดือดดาลระดมกำลังกันหมายจะพังทลายประตูถ้ำแต่ก็ไม่สำเร็จด้วยเพราะปีศาจสั่งให้กีกี้อุดประตูไว้ให้แน่นหนา หงอคงจึงไปสำรวจเส้นทางอื่น จึงได้พบว่าพระถังซัมจั๋งกับชายตัดฟืนยังไม่ตาย เรื่องของเรื่องก็คือปีศาจเสือดาวสั่งให้ตัดหัวกะโหลกใครก็ไม่รู้มาหลอกพวกหงอคง เมื่อได้ทราบความจริง หงอคงจึงไปแก้มัดอาจารย์กับคนตัดฟืน ก่อนจะเอาตัวปีศาจเสือดาวที่กำลังงีบหลับมัดไว้ แล้วเอากระบองวิเศษสอดแบกคอนออกมา เมื่อโป๊ยไก่เห็นดังนั้น ก็เอาคราดสังหารปีศาจเสือดาวปิดบัญชี ก่อนจะช่วยกันเผาถ้ำปีศาจเสียให้วอด และพาชายกับฟืนกลับไปหาแม่อีกครั้ง มาถึงในช่วงปริศนาธรรมในเรื่องกันครับ ปีศาจเสือดาว หนานซานต้าหวังก็คือกตัญญูของอวิชชา ส่วนชายตัดฟืนก็คือกตัญญูของวิชา นั่นเอง